สวัสดีครับ ผมโชคจาก Suunto ครับ หลังจากที่พูดในกลุ่มของสปอร์ตมาเรียบร้อยนะครับ ทั้ง 3 5 9 นะครับ ต่อมาเราจะมาพูดกันถึงในส่วนของ Suunto 7 นะครับ ซึ่งที่เราแยกออกมาเป็นพิเศษเนี่ย เนื่องจาก Suunto 7 มีความแตกต่างจากรุ่นพี่ๆของ Suunto เองอยู่ครับ Suunto 7 เป็นนาฬิกา Suunto เรือนแรกนะครับ ที่เป็นระบบปฏิบัติการ Wear OS จากทาง Google ครับ Wear OS ของ Google เองเนี่ยครับ มีความสามารถไม่ว่าจะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมทำให้นาฬิกาของท่านเนี่ยมีความสามารถเพิ่มเติมได้ตลอดเวลานะครับจนกว่าเมมของท่านจะเต็มนะครับ ฟังก์ชันต่างๆที่เป็นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ Google Service นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าน Gmail นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Google Assistant ที่สั่งงานอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้าน ซึ่งต้องบอกว่านาฬิกา Suunto 7 เองเนี่ย ความ smart ของมันเนี่ย มันอยู่ในกลุ่มที่เป็นสินค้าประเภท IoT ด้วยนะครับคือ IoT คือปัจจุบันเนี่ยทุกคนพูดถึงเยอะ ไม่ว่าจะเป็นสั่งเปิดปิดไฟในบ้านนะครับ สั่งเปิดปิดเพลง เปิดปิดทีวี Suunto 7 มีความสามารถนั้นนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ Suunto 7 เองเนี่ยหน้าจอเป็นทัชสกรีนครับ เป็นหน้าจอ AMOLED แล้วก็กระจกเป็น Gorilla Glass นะครับ คือถ้าท่านใช้มือถือกันอยู่แล้วเนี่ยน่าจะรู้จัก Gorilla Glass กันดีนะครับ มีความแข็งแรงทนทานในระดับหนึ่งเลยนะครับ ความเป็นทัชสกรีนของ Suunto 7 เองนะครับ ลื่นไหลเหมือนท่านใช้มือถือเลย เหมือนท่านมีมือถือหน้าจอกลมๆอยู่บนข้อมือของท่านนะครับ Suunto 7 สามารถใช้ตัวมันเองเป็นรีโมทคอนโทรลสั่งงานการใช้งานมัลติมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify นะครับ รวมถึงแอปพลิเคชันดูหนังฟังเพลงบนมือถือของท่านทุกประเภทเลยครับ ถ้ามือถือของท่านมีแอปเพลงหรือว่าแอปดูวิดีโอต่างๆเนี่ย Suunto 7 จะขึ้นเป็นเมนูกดเลื่อนเพลงก็ได้ กดหยุดเพลงก็ได้ รวมทั้งเพิ่มลดเสียงก็ได้ครับ Suunto 7 เหมาะกับท่านที่แบบใช้ชีวิตกันไลฟ์สไตล์ทั่วๆไปอะครับ อย่างท่านทำงานตอนเช้า เช้าจดเย็น มีเวลาออกกำลังอาจจะวันเต็มที่หนึ่งวันละชั่วโมงนะครับ หรือแบบอาจจะวิ่งกันสัก 5 กิโลเต็มที่ Suunto 7 จะตอบโจทย์ครับ Suunto 7 มี GPS ในตัวด้วยนะครับ รวมจนถึงมีบารอมิเตอร์นะครับ ซึ่งเราได้พูดไปถึง ฟังก์ชันเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยจากรุ่นพี่มาแล้ว แต่ว่า Suunto 7 จะมีข้อแตกต่างคือแบตเตอรี่ใช้งานได้ 2 วันครับ ด้วยความที่ Suunto 7 เป็น Wear OS จาก Google นะครับทำให้การใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ แต่สิ่งที่ท่านจะได้มาแทนก็คือฟังก์ชันและแอปพลิเคชันที่มากมาย รวมทั้งหน้าปัด Watch Face ที่ท่านสามารถโหลดเพิ่มได้ไม่จำกัดเลยครับ นอกจากที่จะใช้เป็น Music Control หรือ Multimedia Control แล้วเนี่ยยังมีพื้นที่ในเครื่องเนี่ยสามารถที่ท่านจะโหลดเพลงลงเครื่องเพื่อใช้ฟังได้นะครับ โดยที่จะใช้แอปในการส่งข้อมูลเพลงจากมือถือมาเก็บไว้ในนาฬิกา ท่านสามารถเชื่อมต่อกับลำโพงบลูทูธเพื่อใช้เป็นการฟังเพลงในบ้านก็ได้นะครับ แบบเป็นการเชื่อมต่อลำโพงแบบไร้สาย รวมถึงถ้าท่านมีหูฟังไม่ว่าจะเป็นหูฟัง True Wireless หูฟังบลูทูธต่างๆเนี่ยท่านสามารถเชื่อมต่อเพื่อฟังผ่านนาฬิกาได้เลย บางทีท่านมีเพลงในนาฬิกาแล้วไปออกทริปกับเพื่อนๆเอ้ยแต่บางทีเราอยากฟังเพลงของเราบนรถเพื่อนมีบลูทูธเราสามารถเชื่อมต่อนาฬิกาแล้วฟังเพลงบนรถของเพื่อนท่าน หรือลำโพงบลูทูธในบ้านเพื่อนท่านก็ได้ครับ นี่คือ Suunto 7 ครับ Suunto 7 นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเป็น Wear OS นะครับ แต่เรื่องการกันน้ำก็ไม่ได้แพ้รุ่นพี่เลยครับ กันน้ำได้ที่ 5 ATM หรือความลึกเทียบเท่า 50 เมตรครับ สามารถใส่ว่ายน้ำที่เป็นทะเลก็ได้นะครับ รวมถึงน้ำสระทั่วไป ใส่อาบน้ำก็ยังได้เลยครับ ดังนั้นที่เมื่อกี้บอกว่าใช้กับเป็นไลฟ์สไตล์เนี่ย ท่านไม่ถอดเลยก็ได้รอชาร์จทีเดียวเลยก็ได้นะครับ ในส่วนของ Suunto นะครับ เรามีการเปลี่ยนสายที่เรียกว่า Quick Release นะครับ โดย Suunto 3 Suunto 7 และ Suunto 9 จะเป็น 3 รุ่นที่มี Quick Release ในการเปลี่ยนสายนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ สายถ้าคุณแบบไม่ถูกใจสายที่มีให้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนสายได้เองโดยที่ไม่ต้องไปที่ร้านหรือที่ศูนย์แต่ประการใดครับ นี่จะทำการตัวอย่างเปลี่ยนสายให้ดูนะครับ เมื่อคุณถอดนาฬิกาออกนะครับ ไปที่ด้านหลังนะครับ เพียงแค่ดึงกดสลักนะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ เอาใหม่นะครับปึ๊บก็จะถอดออกอย่างง่ายดายครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสายอันใหม่ที่ซื้อมานะครับ โดยการใช้ Quick Release เรียบร้อยครับ รวดเร็วง่ายนะครับ เท่านี้เองท่านก็สามารถเปลี่ยนสายและก็ใช้สายที่ท่านถูกใจได้ทันทีครับก็สุดท้ายนะครับ ผมจะมาสรุปสั้นๆนะครับว่า Suunto แต่ละรุ่นเหมาะกับใครนะครับ ในส่วนของ Suunto 7 ครับสำหรับท่านที่แบบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์เป็นหนุ่มสาวออฟฟิศอาจจะออกกำลังบ้าง จริงๆ ไม่จำเป็นต้องวิ่งอย่างเดียวนะครับ ฟิตเนสก็ได้นะครับในช่วงหลังเลิกงานนะครับ Suunto 7 เหมาะครับ แล้วก็ใช้งานที่เป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อในบ้านรวมทั้งดูหนังฟังเพลงมัลติมีเดียต่างๆ Suunto 7 เนี่ยใช่เลยครับ